ครับเกมวันนี้ก็ก่อนอื่นก็ต้องชื่นชมนักกีฬาทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณนักกีฬาที่สำหรับการทุ่มเทนะครับในการเล่น ในเกมที่ 1 ก็สตาร์ท เซตแรกก็จะ ยากนิดหน่อยนะครับเขาก็ต้องปรับตัวนะครับ ก็ให้ชมพู่เขาลงไปควบคุมเกมนะครับ เมื่อควบคุมเกมได้อยู่ในการ control ของเราแล้วเนี่ยนุกนิกก็ไปสานต่องาน ซึ่งก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างนักกีฬาทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ แล้วก็ทำ game plan ร่วมกับทีมสตาฟโค้ชก็ทำได้ดีนะก็พบว่าในเซตที่ 3 อินโดนีเซียเขาก็ดีขึ้นนะครับ พยายามที่จะแก้ไขข้อบกพร่อง แล้วก็พยายามที่จะ หาจุดอ่อนของทีมเรานะครับ แล้วก็ยังมีข้อบกพร่องของเราในเซตที่ 3 เช่นการยังไม่สามารถที่จะจบสกอร์ในการทำแรลลี่ได้ หรือการทำ break point การ dig attack อันนี้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นัก แต่ว่าช่วงท้าย 20 แต้มไปแล้วเนี่ยเราทำได้ดีเราก็เลยประสบความสำเร็จนะครับ
ดาว กัตติกาถ่อมตัวยังทำได้ไม่ดี รับเกมกับอินโดหืดจับช่วงท้ายเกม volleyball หญิงทีมชาติไทยประเดิมชัยในศึก CV League 2025 สัปดาห์ที่ 2 ด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยม ไล่ต้อนอินโดนีเซียขาดลอย 3-0 เซต 25-16 25-16 25-21 ที่สนามนินบิน ประเทศเวียดนาม หนึ่งในนักกีฬาที่ทำผลงานโดดเด่นในเกมนี้คือ ดาว กัตติกาแก้วพิน ซึ่งออกมาเปิดใจหลังเกมถึงฟอร์มของทีมและของตัวเองว่า คิดว่าเกมนี้ยาก แต่ทุกคนช่วยกันเต็มที่และผ่อนคลาย ช่วยแก้ไขจุดบกพร่อง และพูดคุยกันตลอดเวลาทำให้รูปเกมดูดี แต่มาพลาดตอนท้ายๆ อาจจะเพราะทุกคนเริ่มล้า บวกกับพูดคุยกันน้อยลงทำให้เกมไม่ค่อยเสถียรเหมือนเซตแรกกับเซต2เธอยังเสริมว่าทีมเล่นได้ไหลลื่นใน 2 เซตแรก เพราะการสื่อสารที่ดี แต่ในเซตสุดท้ายเริ่มเห็นอาการล้าทำให้เกมออกมาสูสีมากขึ้น พร้อมถ่อมตัวถึงฟอร์มของตัวเองว่า คิดว่าตัวเองยังอยู่ในระดับมาตรฐานปานกลาง ยังขาดขาดเกินเกินในบางจุดที่ต้องพยายามแก้ไข และพยายามรวบรวมความสามารถของตัวเองให้ออกมามากกว่านี้ เพราะคิดว่าตัวเองยังมีจุดบกพร่องพอสมควร ถ้าหนูยังได้เป็นตัวเลือกอีกครั้ง จะพยายามทำให้ได้มาตรฐานและทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม สำหรับโปรแกรมนัดถัดไป ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับฟิลิปปินส์ในวันเสาร์ที่ 9 สิงหาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย